เอาแล้วมาพบกับรายการไม่ใช่รายการนี่เป็น match 2 main event match 2 ครั้งนี้แล้ว
เจ็ด รายการ match 7นี้อีกนาน
เจ็ดนี้อีกนาน
เจ็ดนี้อีกนานรอบสอง
ครั้งที่แล้ว ขอเสียงตบมือต้อนรับแชมป์เก่าครั้งที่แล้วคุณวุฒิกวนอู <laughs> คุณวุฒิกวนอูครั้งที่แล้วนำไปด้วยโอ้โหแบบ
แนะนำเร็วผ่านพี่ลุย
ไม่มีใคร
ไม่รู้ร้อยประมาณ100ช่วงตัวไม่แบบไม่เห็นฝุ่นเลยครับเข้า
อ่ะขอเวลาหน่อยขอเวลาหน่อยเวลาหน่อย
เวลาอะไรวะอ๋อจะดูเวลาอะไรวะขอเวลาหน่อย
5 ทุ่ม5 ทุ่ม
เมื่อกี้กี่นาทีเมื่อกี้40
เอายัง โอ้ยสิวสิวตาคุณนะครับ ไม่ต้อง
<laughs>
ทำเนียนไม่ต้องทำเนียน
ไม่ต้องเป็นตากล้องนะฮะจังหวะนี้
เก้าอุ้ยเทเติม
โอ้ย
ลอยต่อด้วย
น้อยน้อย
ปกติเวลามีคนบอกเทเติมมันนึกว่าแบบแก้อื่น
ไม่มีใครบ้าไปกว่าเราแล้วอ่ะ
นี่แหละ เขาเรียกเพื่อนตาย
กูบอกคนเดียวว่าถ้าเกิดปกติเราอยู่ที่มือขนาดนี้ปลาย fingertip เนี่ยกูเลียแล้วเว้ยเพราะเปลืองที่นี่แพงแต่ที่นี่กูเช็ด แล้วหกกูเช็ดกูทำมันกระชอกเลย
เทล้น
เฮ้ย เรื่องจริงผ่านจอ
แชมเปี้ยน
อย่างนี้แหละคน
ได้เปลี่ยนมือแล้ว
มาหรอกคนมีเมนก็แรงดวงแรงอย่างนี้
จัดไปครับจัดไปครับอย่าให้เสียครับอย่าให้เสีย
หน้าตาเธอคนนี้เขาผ่านสงครามโลกมา3 ครั้ง น่าสิ้นหวังมาก
ไม่ กูว่าแล้วเมื่อเช้ากูดูกระจกเว้ยหน้ากูดูหม่นหม่น จริง วันนี้หน้ากูดูหม่นมากๆแล้วกูคิดแล้วว่าเออคือตอนที่พวกมึงจะมากูคือสอง choice ว่า ไม่สาม choice แรกคือไม่มาเลยดีกว่าไหมซึ่งตัดผ่านไป ใช่ไหม
อีกช้อยหนึ่งอีกช้อยหนึ่ง
ไอ้ choice นึงคือ
มาแต่ไม่กิน
มาแล้วกูกินไวน์ขาวแทนเป็นช็อตแทนเพราะว่าป่วยหรือ choice ที่สามเนี่ย
<laughs> ทำไม
คือกู
ก็แม่งเล่นอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวหนึ่งอยู่ไหนหนึ่งอยู่ไหนหนึ่งอยู่ไหน
หนึ่ง
สองสามอ๋อโอเคแล้วได้
ฮะ กูไม่ตั้งใจว่าแต่ choice ที่สามเนี่ยคือเป็นไงเป็นกัน
คือตอนนี้นะครับเขากำลังดึงเชงเป็นแท็กติกในการดึงเชงให้หายเมาก่อนแล้วค่อยกิน
อืม
ที่เขาพูดเยอะๆเนี่ย
เข้าใจเข้าใจ
จับไปครับอย่าไม่ต้องไม่ใช่บองโก้ครับเอาคืนมาไม่ให้กองไม่ให้ percussion
ทำไมมุดมาครึ่ง
ที่มีอยู่ในนั้นคือประมาณ 1.5 ช็อต
จัดไปจัดไป
1.5 ฝา
อืม
แล้ว
พ่อมึงสาม
แค่นั้นเอง
ไม่ถึงก็เมื่อกี้1ไปแล้วแล้วกินไปครึ่งหนึ่ง แล้วเทเพิ่มอีกหนึ่ง
เฮ้ยเลย
เอาเรียกหมามาช่วย
ไม่หรอกแต่พอดีฝาวันนี้กับฝาวันนั้นไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ฝาวันนี้มันใหญ่กว่าแค่นั้นแหละ
โอ้ยลงท้องเว้ย
เอ้าจัดไปอย่าให้เสีย
กลัวเหรอ
เฮ้ย
กูเอาของเขาเข้าปาก นั่นคือจะ
นี่แม่งแค่จะกินมันฝรั่งแม่งยังเครียด <laughs> ชนแก้ว อุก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 เอาน้ำหนี ก่อน
เก่งแล้วกับแรก สมรักไม่ไหวกับบิ๊กกี้บีชัว
เหยียดเค4แต้มเลยเหรอวะ
สี่บิ๊กกี้มีชัว
อธิบายกติกายังใครน้อยกว่าโดนแดด
ฮาว แดกหัวแม่งเลยแสบ
4กูก็ได้5สิ
โอ้ยคารวะครั้งที่ชนนะไม่ชนด้วยไอ้เหี้ยนี่ ไว้ไม่ไว้ดูไม่ดูดูไม่เสียตา ดูไม่ดู
เด็ก
สุดว่า
เราไม่ปิดฝากันแล้วครับ
แล้วไม่เป็นป่าแล้วเริ่มไม่ตวงกันแล้วด้วย
ประมาณนี้แหละ
แม่กูดีใจใจหาเลย ไปแล้วเฮีย สมรักไหวไหม
ชิวชิว
โอ
โอ้แต่แม่ง้น้อยโอ้โหแม่ง
ย
อ่ะคุณมา
อ้าวกูเกี่ยวเหรอ
เอาก่อนเลยป่ะเอาก่อนเลยป่ะ
ยัง
คุณสองคนต้องแข่งกัน
ไม่วุ้ยกับบิ๊กอันนี้ลงได้ว่า for the record แม่เก๋เพิ่งถามวันนี้ว่าทำงานเป็นไงบ้างลูกเหนื่อยไหม
เนี่ยเหนื่อย
ไม่ไอเรื่องเหนื่อยคือแบบแม่หาเงินให้แม่มีเงินอยู่แล้วไม่เป็นบ้านรวยนะ
เนี่ย
เข้าใจครับ
แต่ว่าแม่ถามว่าไม่จริงๆแม่ถามว่าเพื่อนเนี่ยที่เจอใหม่น่ะดีไหมแต่ที่สำคัญลูกเจอบิ๊กกับวุฒิบ้างหรือเปล่าโอ้ย
อัดอยู่นะ เย้ ยังไม่จบพี่ลูกจะมีกับพวกหรือเปล่าเลิกคบพวกแม่งไปได้แล้ว
ไม่เจอน่ะดีแล้ว
ไม่จริงๆเขามองบิ๊กกับวุฒิดีมาก
มีหน้าเลยเรียกเรามาวันนี้เลยจะเปิดสกายหาแม่ใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่กูถามคนเดียวว่าใครเรียกอีหาบิ๊ก
ใครเรียกวะ
มึง
ไม่รู้
กูว่าบิ๊กจัดไหมเจ็ดนานแล้วนะ
ก็ไม่รู้เห็นโพสเฟซบุ๊ก
เจ็ดนานแล้วนะ
ก็จัดให้ทันที
จากทันทีโอ้ยเราเนี่ยครับ
ไม่เพราะกูรู้วันนี้วุฒิเรียนแต่วุฒิก็บอกว่า
ตามมาได้
เย้ เราเนี่ย customer service เต็มที่ไม่ต้องดึงเชงนั้นถอยไปเถอะไอ้เหี้ย แม่งแท็กติกเยอะเนี่ย
เอาก่อนเลยเปล่า
กูฉลาดกูเลยตอนนี้กูเรียน account planning อยู่
คืออะไรวะ
กูไม่ทราบ
อ่ะ ทอยเลยครับ
บอกให้ทอยให้หยิบแก้วแดก
อ๋ออ๋อ
แต่ว่าอยากกิน
อ๋อ
ทอยน้อยกิน
อ๋อ มึงไม่ต้องแดกอ่ะ
อยากกินก็กินได้
ไม่เป็นไร
หมอนี่ นี่คิดว่าตัวเองโดนตลอด
กูว่าโดน ต่อเลย
หลับตาเลย
ทอยให้หนึ่งอย่างเงี้ยโดนแน่ๆ
จัดไป
คาราฟาเดน
เมื่อกี้ผมทอยกับตาพี่อะ
อ่ะ
อ่ะกินได้ดิ มันเหมือนไอ้กินแบบไอ้ตะกิล่าแบบว่าต้องมีเกลือมะนาวก่อนแล้วค่อยแดกไอ้เหี้ยนี่แดกชิป
มันต้องมีวอดก้า วอดก้ามันต้องมีมึงวอดก้าก็ต้องมี
ก็นี่ไงแดก
กูถึงได้ใช้เฮียนี่อยู่ไงอ่ะ
แล้วทำไมต้องดุด้วยวะ กูกลัวแล้ว กินทั้งน้ำตา
เกดได้ตองหนึ่งไอ้2-1
2-1
2-1
ไปคุยกับไอ้แพรรู้เรื่อง
เครื่องควบลูก
โอเค อ้าว
ได้ก่อนหัวล้านได้ก่อน ตองเลยน้องมิกค่ะไอ้น้องวุฒ
เดี๋ยวจัดให้ ครับ
โอ้ยคนไทยเหี้ย
เจ็บนี้ อีกนาน
ไม่เป็นไรวันนี้กู aggressive
เจ็บนี้ไม่เหลือ แอะบ้านกูต้องเช็ดอ้วกแน่เลย
ทิชชู่ทิชชู่
อ๋อจะอ้วกจะอ้วกจะอ้วกเอาถุงมา
มันหก
หกนี้อีกนา
หกกระดีอ่ะ
น
เมื่อกี้พี่เก๋ทอยเบิลอาเท พี่เก๋อาเท
โอเคให้ก็ได้ครับ
ไม่มึงอย่าทำอย่างนั้นมึงต้องนิ้วเป็นเอเลี่ยนมึงนิ้วเป็นเอเลี่ยนก่อนนิ้วเป็นเอเลี่ยน
โอ้ยแต่ไม่ถนัด
โอ้ยตอนนี้เริ่มไม่ตวงแม่งเริ่มเกินหนึ่งช็อตกันหมดแล้วเนี่ย
อ้าว
ตาพวกมึงเหรอครับพี่น้อง
เฮ้ยมึงกูได้ยินเสียงคนข้างนอกเปิดประตูดังมากเลยเว้ยกูต้องปิดบ้านละ
เร็วเร็ว
การแสดงจบเพียงแค่นี้
เร็วๆตามพวกคุณนะครับ
สบายดีหรือเปล่างั้นมึงถ่ายต่อเพราะกูรอดชวมมาของกูไหน
นั่นนะน้อย
นี่ ช้างกูอยู่ไหน
3 แต้มต่ำกว่าครึ่งครับพี่
อุ้ย
เหล้ามึงอยู่ไหน
น้อง
หนึ่ง
โอ้ยแม่งหนึ่งจริงๆอ่ะแดกไปซะต่อไปตามพี่เก๋ทอย
ปากพี่
กูเทเองนะเนี่ย
ถ่ายไปถ่ายไปถ่ายไปอย่าให้เสีย
โอ้ย
สมรักเจ็บ
กูเลอแล้วอะ
สมรัก
เข้าครัวกับหม่อม จตุรกีนะครับ แนะนำเมนูแรกวันนี้เป็นข้าว อาจจะดูเหมือนข้าวหมกไก่ของอาหารอิสลามไม่ใช่แต่เป็นอะไรครับ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะตอนนี้ เป็นข้าวขมิ้นไทย
ข้าวขมิ้นแล้วก็มีส่วนผสมมี
มียี่หร่านิดนึงนะคะแล้วก็มีส่วนผสมของกาลิกนิดนึง
กาลิกนี่คืออะไรครับ
กระเทย
ทำไม อ๋อกาลิกนี่กระเทยเหรอ
กระเทียมกระเทียมนะคะตอนนี้จริงๆเพราะว่าอะไรใช่ไหมคะเพราะว่าจริงๆแล้วขมิ้นเนี่ยตั้งแต่เราอยู่ที่ต่างประเทศกันตอนนี้เราอยู่ที่สหรัฐอเมริกา
รัฐ
จังหวัดอะไรครับ
ซานฟรานซิ
ทุย จังหวัดที่อะไร
สโก
รัฐซานฟาน
รัฐซานฟรานซิสโก
มันใหญ่เป็นรัฐตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ไม่ทราบเหมือนกัน
เมืองครับ
มลรัฐมลรัฐ
ถามบอกเขาได้ว่าซานฟรานซิสโกหรือเปล่า
ซานฟรานซิสโก
ไอ้
ลุกเหี้ยอะไรวะ
ไม่กูได้ซานฟรานซิสโกมานานแล้วเว้ย
เมาแล้วไง
ถูกต้องค่ะพี่น้องครับ
อันนี้เราเนื่องจากเป็นแบบอาหารแบบชาววังต้องกินแบบเรียบร้อยหน่อย
ไม่ใช่ค่ะ
ใช้มือหยิบแดกเลย
เอาใหม่ เอาใหม่เอาหยิบใหม่
ไม่เห็นรู้สึกที่อะไรเลย
อ้าว
ต้องกินเยอะกว่านี้กินน้อยไปหน่อย